รายการนี้ก็ไม่เหมาะกับผู้ชมที่ชอบในการทำอาหาร ก็ถือว่ากูได้เตือนมึงแล้วนะ
เมนูมักกะโรนีหมู
อุปกรณ์ทั้งหลายก็เตรียมโยนโยนแม่งไปเถอะนั่นแหละเส้นมักกะโรนีหัวหอมมะเขือเทศนะตกไปแล้วนะ
ขั้นตอนแรกเตรียมหมู
หั่นมันลงไปหั่นให้มันเป็นชิ้นๆ
แม่งหั่นยากเหลือเกินไม่ไหวแล้วมือนี่แหละแม่งฟาดแม่งไปเลย
ต่อไปเครื่องเคียง หัวหอม เฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่สนใจ ต่อมาจุน
ไม่แตกไม่แตก
ต้องขึ้นที่สูง
ฉันคือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในโลกตายคาตีนไอสัตว์เล็บขบ
หั่นต้นหอม เหม็นยังเหี้ย
สับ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 แม่งเข้าไปสับเข้าไปอีกนี่คือส่วนประกอบของเรา เป็นนี้อะไร
เตียกระทะ
ใส่น้ำมันลงไปเรียบร้อย รอไปครึ่งขวด
น้ำมันร้อนแล้วใส่หมู
ผัดเข้าไปผัดให้เข้ากัน มองเหี้ยอะไรจะแดกไหมล่ะ
มะเขือเทศตีเดอะร็อก
วุ้นน้ำว่าวใส่ลงไป
แม่งแก๊สแก๊สเร็วเร็วสิ ผักชีเพิ่งบวชสองเดือน
มักกะโรนี น่า
ผัดให้แม่งดูน่ากินเขาไว้เดี๋ยวถ้าไม่กินก็เดี๋ยวโยนให้หมากินแล้วกัน
เพิ่งนึกออกต้องใส่ไข่
หยิบมันขึ้นมา
แดกเข้าไปก็แดกไม่แดกก็เทมทิ้งไป หอมกันใช่ไหมล่ะ
ส่วนผสมหลักสำคัญของเมนหมาน่ะก็ได้จากหมาแม่ลูกอ่อนน่ะ
พร้อมรับประทาน อาจารย์นะ
เทลงไปในจานโอ้โหสีนี่สวยเหมือนขี้เมื่อเช้าเลย หอมหวนชวนให้ชิม
พี่ลีดไม่ต้องมาการันตีกูไม่เอา
อืมอร่อยจังเลย
แม่งอะไรกันล่ะขนาดนี้เลย
อร่อยเหลือเกิน
บ้าเอ้ย
ยึดแม่งรอเย็ดของ
ให้อร่อยเลิศค่ะ
กูไม่เอา
ก็เอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มา